สวัสดีครับผมอยู่กับผมเต้เวอร์คิลเลอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการปิด service นะครับใน Windows10 นะครับ service คืออะไร service ก็คือเป็นโปรแกรมที่มันทำงานอยู่ใน Windows 10 นะครับ แล้วเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หรือว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับ มันก็จะยังทำงานอยู่ มันทำให้คอมเราเกิดอาการหน่วงแล้วก็ช้านะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการปิดมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องไปหา service นะครับ service อยู่ตรงไหน เข้าไปหาตรงนี้นะครับ ช่องค้นหานี่นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า service service นี่นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้หน้าตาฟันเฟืองแบบนี้ กดเข้าไปเลยครับ มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ หน้าตาของ service ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมจะปิด ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ disk อะไรสักอย่างนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ นะครับ สังเกตว่ามันจะเขียนว่า running อยู่ แสดงว่ามันทำงานอยู่นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นว่าคำว่า automatic อยู่นะครับ ให้เรากดคำว่า disable นะครับ แล้วก็กด stop แล้วก็โอเค เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปอย่างเร็วๆเลยนะครับ ตัวที่2นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ print spooler อะไรสักอย่าง spooler อะไรเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับทำเหมือนเดิมครับ automatic เป็น disable นะครับ แล้วก็กด stop ไป ตัวนี้คือเครื่องปริ้นต่างๆ ถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องปริ้นเราก็ปิดไปเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช้เครื่องปริ้นนะครับ โอเค ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวที่3นะครับ ก็จะเป็นตัวเนี่ยนะฮะ Shield Hardware อะไรสักอย่างนะครับ เห็นไหมสังเกต running อยู่ กดเหมือนเดิมครับ เข้าไป disable แล้วก็กด stop ตัวนี้มันหมายถึงการแสดงตอบโต้หน้าต่างอะไรสักอย่างเวลาเรากดแล้วให้มันโชว์ขึ้นมา ก็ไม่ได้จำเป็นครับ ก็ปิดไปเลยครับ โอเคครับ ตัวที่4นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ TCP อะไรสักอย่างนะฮะ ตัวนี้ก็คือถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์อยู่เครื่องเดียวไม่ได้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ กดปิดไปเลย แล้วก็กด stop ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือว่าเป็นตัวที่ทำให้เครื่องหนืดที่สุดเลยนะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับ Sysmain นี่นะครับ มันเป็นตัวที่แบบจัดเก็บข้อมูลสำรองอะไรสักอย่างนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้จำเป็นนะครับ แล้วตัวนี้ทำให้เครื่องหนืดที่สุดนะครับ ก็ทำการปิดเลย สังเกตว่าผมปิดไปแล้วนะครับ เนี่ยผมก็ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็โอเค โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ การปิด service ง่ายๆสำหรับ Windows 10 นะครับ มันเป็นโปรแกรมที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เราก็ปิดไปเพื่อไม่ให้คอมเรามันหน่วงนะครับ Windows 10 มันชอบเปิดอะไรทิ้งไว้เยอะแยะนะครับ เราก็มาทำการปิดมันเสียนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ